พอดีคนก็มาหาก็จะมาให้ป้ารัตนาดูร้านเขามาก็จะเปิดร้านขายของ เอาเดินไปดิไปคำอยู่ได้
ชีวิตจริง
เอาไปนั่งนู่นนั่งนู่น นั่งนู่น ทางไหนหนูนั่งได้นั่งได้เลย
อ๋อนั่งนะเดี๋ยวเอาเด็กไปก่อน
นั่งนะ นั่งเลย
อืม
โอเคนั่งเลย เออนั่ง ไหนพี่ จะมาปรึกษาเรื่องอะไรอ่ะ
จะเปิดร้านค่ะให้ดูที่ตรงนี้ว่ามัน
พูดดังๆได้ไหม
จะให้ดูที่
เปิดแมสได้ไหมเปิดแมสได้ไหม
อ๋อได้ได้
อ๋อจะมาเปิดร้าน
จะเปิดร้านแล้วเอาที่ตรงเนี้ยมาให้ดูให้หมอปลาดูว่ามันดีหรือเปล่า
พี่เคยมาหาผมไม่ใช่เหรอ
ใช่มากับแฟนตอนนี้ที่
ทำไมพี่แก่แง่กันตรงนี้
<laughs> มัน
เครียด
ค่ะ
เลิกกับแฟนเหรอ
ไม่เลิกยังอยู่ค่ะ
ไอ้แก่แงกเลย เปิดร้านอะไรอ่ะ
จะขายจะทำผ้าม่านค่ะ
ผ้าม่าน
ค่ะ
อยู่ที่ไหนร้านเนี่ย
อันนี้อยู่ชลบุรีค่ะ
ชลบุรีอ่ะมาใกล้มาใกล้ป้าลองดูดูเป็นไง
ค่ะ
อืม
ดูให้พี่ก่อนด้วยว่าเป็นไง
อะไรอ่ะ
ร้านเราจะเปิดร้านเนี่ย
ร้านเนี่ยค่ะเป็นไง
เป็นไง
ก็ดีนะคะบ้านฉันก็ขายของ
ค่ะ
ชีวิตจริงอ่ะ
ไม่ครับป้าไม่ดูรูปแล้วป้าบอกว่าดีได้ไง
โอ้ยบ้านฉันก็ขายไง
ป้าสัมผัสได้ใช่ไหม
เอ้ยบ้าน
ไม่ป้าสัมผัสได้ใช่ไหม
ชีวิตจริงนี่ก็เป็น
ไม่ผมถามว่าป้าสัมผัสได้ใช่ไหม
เหอะคุยกันได้
อ๋อ
เดี๋ยวก็มาเต็มที่แล้ว
แกเก่งว่า แกสัมผัสได้ไงวะ
พี่โนดพี่ดนัยพี่ศักดิน
ไหน พี่ไหน เช่าแพงไหมพี่ตรงนี้
ชีวิตจริงเขาเอาเรื่อง
อ๋อก็ประมาณ5,000 กว่าบาท
จะขายอะไรอ่ะ
4-5 พันจะเปิดร้านผ้าม่านนะคะ
พี่ขอโทษแล้วมัน เนื้อที่มันจะเข้ากับผ้าม่านเหรอ อันนี้คือถาม
อ๋อ ค่ะ
คือ แล้วผ้าม่านพี่จะอยู่เอาลักษณะนี้เหรอ
ก็พอดีข้างในอ่ะมันเป็นหมู่บ้านเยอะแถวนั้นนะคะมันเป็นแบบโซน หมู่บ้านข้างในเยอะแล้วก็เป็นพวก คนงานที่แบบว่าใกล้ อะไรนะนิคมอุตสาหกรรม
แต่ไอ้สิ่งเหนือธรรมชาติมันไม่มีหรอกแต่ผมมองว่าทำเล
มัน มันไม่น่าจะได้ใช่ไหมอ๋อทำเลว่าไง
มันดีใช่ไหม คือผีไม่มีนะแต่อันนี้ที่ว่าหมอทักเนี่ยหมายความว่า มันเป็นลักษณะนี้แล้วมันจะ work เหรอกับการเปิดร้านผ้าม่าน
ข้างในมันเป็นหมู่บ้านเหรอ
อ่ะหมอเข้าใจ
เขาหมอหมายถึงว่า
มองมันทึบอะครับ
มองมันทึบ
อ๋อ
คือปกติผ้าร้านผ้าม่านมันต้อง
มันจะต้องโปร่งค่ะเข้าใจ
อันนี้คือความหมายเป็นแบบนี้แต่ถามว่าผีมีไหมไม่มีผี
ค่ะ
ป้าบอกเขาว่ามันไม่มีผีหรอกบอกเขาแล้ว
ไม่มีผีหรอกนะ
ค่ะ
มีแต่คนปากเหม็นเข้าไปอยู่แค่นั้นบอกเขาแล้ว
มีแต่คนปากดีนะ
ป้า ต้องพูดตามผมบอกดิ
เฮ้ย โอ้ย รู้ความจริงนะเดี๋ยวตำรวจมากันเต็ม
ป้า นั่งดีๆเลยนั่งกระแขกนั่งดีๆนั่งดีๆไหนนั่งดีๆได้เหรอ
โอ้ ย เฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่
บอกเขาว่า ร้านไม่มีผี บอกเขาด้วย บอกเขาให้ทีหน่อย บอกเขาพี่ว่าร้านไม่มีผีนะ
ร้านไม่มีผีนะ
แต่น่าจะมีคนปากเหม็นนั่งอยู่ข้างๆไม่ป้าอย่านอกกูดิผมไม่ได้ว่าป้า
มีแต่คนดีในบ้าน
ผมไม่ได้ว่าป้า ป้าบอกว่าเปิดได้เปิดได้บอกได้บอกว่าเปิดได้
คุณเป็นใครมาพูดเนี่ย
ก็ให้บอกไม่ได้เหรอ
โอ้ ยเดี๋ยวมากันเต็มที่
เฮ้ยอะไรทำที่อ่ะ
เดี๋ยวเถอะนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆจับจับแล้วว่าจับเนี่ยจับ
โอ้ยมาบีบเราอย่างนี้นะ แล้วจับมั้ง
อุ้ยนั่นยิก บอกพี่เขาที ไม่มีผี
ไม่มีผี
แต่ร้านมันทึบๆไอ้ร้านผ้าม่านเนี่ย
แต่ร้านมันทึบๆไอ้ร้านผ้าม่านเนี่ย
มันต้องโล่งๆแต่ข้อเสียของร้านเนี้ย
มันต้องโล่งๆอะไรนะ
แต่ร้านเนี้ยมีข้อเสียอยู่
ร้านนี้มีข้อเสียอยู่
เพราะมันมีคนปากเหม็น ไม่ผมไม่ได้ว่าป้าผมไม่ได้ว่าป้าผมว่าไอ้คนข้างร้านเพราะมันมีคนปากเหม็น
เพราะมันมีคนปากเหม็น
อยู่ข้างเจ๊
ทำไมมาสอนอย่างนี้ล่ะ
ไม่ใช่เราอย่าเดือดร้อนเนี่ย
เดี๋ยว พระก็จัดสรรนะ
นั่งดีๆ
เฮ้ย
แขกมานั่งดีๆไม่เป็นเลย
มากันเต็มที่
แขกมาดี
โอ้ย
นั่งดีๆเนี่ย
เดี๋ยวเหอะนะ
นั่งดีๆนั่งดีๆแขกมาไกลบอกว่า
นี่นะ
ข้อระวังบอกข้อระวังก่อน
ข้อระวัง
อย่าให้คนปากเหม็นมาซื้อผ้านะมันจะติดผ้า
อย่าให้คนปากเหม็นมาซื้อผ้านะ
มันจะติดผ้า
จะติดผ้า
แต่คนปากเหม็นไม่น่ากลัวหรอก
ไอ้คนปากเหม็นไม่น่ากลัวหรอก
มันนั่งข้างๆเรานี่แหละ
คือคนข้างๆเรานี่แหละ
มันเหม็นจริงเหม็นจริง
เหม็นจริงเหม็นจริงพระก็จะจัดการ
คนนี้เหม็นจริงไม่ได้พูดเล่น
จ้ะไม่ได้พูดเล่นนะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ด้วย
ไม่คอนเทนต์ด้วยพี่โนดเราเป็นตำรวจ
สังเกตคนปากเหม็นแม่เข้าร้าน วิธีการสังเกต
วิธีการสังเกต
คนปากเหม็น
คนปากเหม็น
หนึ่ง
หนึ่ง
ฟันบนจะเหลือน้อย
ฟันบนจะเหลือน้อย
ฟันล่างก็เหลือน้อย
ฟันล่างไม่เหลือน้อย
คือฟันบนเนี่ยหักกันหมดแล้วบอกเขาด้วย บอกเขาไปดิ
เฮ้ย
นี่มันชัดเลยเนี่ยปากเหม็นเนี่ย
โอ้ยมากันเต็มนะ พระจัดการ
ที่ ผมอะไม่ติดหรอกแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจเพราะว่าบอกเขาอยู่แต่เขาอยากให้หมอปลาดูก่อนแล้วเดี๋ยวไปคุยกันอีกทีนึง
กลัว ไม่มีผี มันไม่โล่งครับ
อ่า
เพราะร้านผ้าม่านมันต้องโล่งๆแล้วมันจะเป็นจุดเด่น
ค่ะ
อันนี้มันจะทึบ
ค่ะแล้วถ้าอย่างสมมติว่า แบบมีร้านอื่นอยากให้หมอปลาดู
พี่ inbox มาในเพจหมอปลาช่วยด้วย
อ่า
ถ่ายรูป inbox เข้ามาในเพจหมอปลาช่วยด้วย
ค่ะ
หมอปลาช่วยด้วยนะ ที่มีคนตามอยู่4 ล้าน นะส่งมา
ได้
แต่ร้านนี้ที่ผมบอกทึบ
ค่ะค่ะจุดบอดของมันก็คือร้านมันทึบ
บ๊ายบาย
รายการอะไร
ซื้อของ
มา
ยาวเป็นหางว่าว
หมอปลางั้นกลับก่อนขอบคุณมากค่ะ
โอเคแล้วนะ ครับเข้าดีครับ ป้า
จ้า
รายการซื้อของวันนี้
รายการซื้อของวันนี้
ป้าพูดตามผมนะ
จ้า
โยมมึงส่งหน้าครั้งเดียวนะไม่ต้องให้นะ พูดตามผมนะ เต้าหู้เจ๊จิ๋ม
เต้าหู้เจ๊จิ๋ม
จิ๋มเล็ก
จิ๋มเล็ก
กับจิ๋มใหญ่
จิ๋มใหญ่
100 บาท
100 บาท
การบูน
การบูน
เอาใส่ปากเจ๊
เอาใส่ปากเขา
ปากเจ๊ปากเจ๊
โอ้ยพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจก็มากันเต็มที่
มองเฟอร์มองเฟอร์
มองเฟอร์
มองเฟอร์ ใบย่านางเอาไปไหนวะ
นำใบยะนาง
เอาไปนะ
เอามากิน
ตัวส้มน้ำมันน่ะเขาน้ำกิน
เหรอ ก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
เอาแขนเสื้อลง
ฮะมันร้อนนะ
<laughs> อ๋อ
มาดีหมอปลา
สวัสดีครับมาเรื่องอะไรเอ่ย
มาปวดขาหมอปลาดูหน่อย
อ่ะนั่งนี่นะนั่งนี่เลย
เอาแขนเสื้อลง
นั่งไหน
โอ้ยเราร้อนนะ
เจ๊ดูขาพี่คนนี้เขาปวดขานะ
ใช่
เนี่ย เขาปวดขาเนี่ย
แล้วขอให้ดีขึ้นนะ
ออก ไม่ พี่
เดี๋ยวพระอวยพรนะ
มัน
โอ้โห เดี๋ยวเหอะนะ
มันเป็นลมเพลมพัดกลางคืนทรมาน
ครับ
นอนไม่ได้บางที
ใช่ใช่ไม่บางทีอะ
และมันจะ เลื่อนจุดปวดไปด้วยนะพี่เดี๋ยว
มันจะอยู่แถวเนี้ย
มันจะเปลี่ยนอยู่บริเวณนี้กี่เดือนแล้ววะ
เป็นเกือบ10 ปีแล้วนะ
วันโกนวันพระโคตรหนักเลย วันโกนกับวันพระ
ก็รักษาอยู่
แล้วนี่มันเคยกลับไปด้านนู้นบ้างยัง
ไม่อยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่เนี้ย
อยู่ด้านเดียว ลมเพลลมพัดป้าบอกพี่กันด้วยว่ามันเป็นลมเพลลมพัด
ลมเพลมพัดนะ
บอกวิธีการรักษาเขาไปเลย
วิธีการรักษาอย่างดีเยี่ยมพระก็จะรู้เรื่องนะการทำดีเยี่ยมนะ
ครอบครัวระวังผมครอบครัวระวังด้วย
ครอบครัวระวัง
แต่อย่าอยู่ใกล้คนปากเหม็น
อย่าอยู่ใกล้คนปากอย่างนี้
อยากคนปากเหม็นผมไม่ได้ว่าป้าแค่คนปากเหม็นป้าปากเหม็นเหรอ
เดี๋ยวก็มากันเต็ม
ป้าปากเหม็นเหรอผมบอกว่า บอกพี่ก็อย่าอยู่ใกล้คนปากเหม็น
อย่าอยู่ใกล้คนปากเหม็น
มันจะทำให้อาการเนี่ยกำเริบ
มันจะทำให้อาการกำเริบ
อย่างเจ๊เนี่ยไม่เจ็บแข้งเจ็บขาเลยบอกเขาด้วย
อย่างเจ๊ไม่เจ็บแขนเจ็บขาหรือเป็นคนดีเลิศ
เพราะเจ๊ปากเหม็นไง
ไม่ปากเหม็นนะ
ปากมันก็บอกว่าเราปากเหม็นไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่พระจะจัดสรร
พี่เราเป็นลมเพลลมพัด
เรารู้พิธีเลยพระ
แล้วทำไง มี
บ้านพี่อยู่ไหนอะ
พูด
วิธีอยู่จันทร์
เดี๋ยวแป๊บมันมีวิธีอยู่
แต่รักษามาเป็น10 ปีนะหาหมอ
ป้าพี่เขารักษามา10 ปีแล้วทำไง
ก็ดีเลิศนะ
เอ้าเขารักษา10 ปีจะดีเลิศได้ไง
เขาทำดีก็ได้ดีไง
เขาปวดขาก็ไม่ได้ทำดีอะไรเลย
เดี๋ยวพี่โนดมาพระจัดสรรนะ
เก็บไว้ ป้า บอกวิธีการรักษาพี่หน่อยดิ เราเป็นพยาบาลบอกวิธีการรักษาคนนี้
เฮ้ยมาต้องมาสอนนะเดี๋ยวมาจริงมาจังกันหมด
มาจริงมาจังอะไรผมวิธีการรักษา
โอ้โห
เป็นอะไรว่าไปป้า
มาดูอัตโนมัติเลยพระสงฆ์สั่งเลย
มานี่นะพี่เลย บอกวิธีการรักษาพี่ก็หน่อย
เอาวิธีการรักษา
บอกไปเลยทำไง
ก็ทำอย่างที่พระสอนนะ
มันเกี่ยวอะไรกับพระ
พระสอนด้วยนะ
พระจะสอนรักษาได้ไง
เฮ้ยมีวิธีจริงพระรู้เรื่อง
วิธี วิธีไงบอกเข้าไป
มาสอนกูทำไม เดี๋ยวพี่โนดมากับพี่เด็กสังนินมากันเต็มที่หมด
เที่ยว โอเค ป้าไปให้พ้นเลย ไปให้พ้นได้แล้วไป
บ้านฉันนะ
เอาไป